สวัสดียามเช้าค่ะ คุณแก้ว แก้วเอ้ย สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้วันอะไรคะ วันนี้วันพุธนะ วันพุธนะคะ วันนี้ จ้า ไปใส่บาตรกับคุณยายนะคะ วันนี้วันพระนะ ไปใส่บาตรด้วยกันนะคะ สวัสดีหรือยัง สวัสดี FC คุณยายก่อนเร็วๆ สวัสดีค่ะ วันนี้คุณยายมีอะไรใส่บาตรบ้างคะ ไปดูกันเลยค่ะ วันนี้ก็มีหลายอย่างนะคะ วันนี้ไปใส่บาตรแล้วนะคะ คุณแก้วจ๋า สวัสดี FC คุณยายหรือยัง สวัสดีค่ะ ไอ้แก้วน่ารัก แก้วเอ้ย แก้วจ๋า แก้วจ๋า สวัสดีค่ะ สวัสดี สวัสดี จ๊ะเอ๋ แก้วเอ้ย ไอ้แก้วจอมซน ไปกินอาหารเลย กินอาหารเยอะๆ นะคะ แก้วจ๋า แก้วจ๋า กินอาหารเยอะๆ เลยนะคะ กินข้าวเยอะๆ เลยนะคะ แก้วเอ้ย สวัสดีค่ะ จ้า เอาแก้วมาสวัสดีคุณยายก่อนเร็ว คุณยาย มาสวัสดี FC คุณยายก่อน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ